กราบทักทายสบายดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวโตดเด้อพี่น้อง วันนี้ก็บ่าวโตดสิพาพี่พี เอฟ ซี มาชม บรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้องเนาะมานั่งเล่น ในนาอาเพิ่นเด้อพี่น้อง ทางหลังบ้าน หลังบ้านแม่เบี่ยงเด้อพี่น้องเอ้ย เขาก็ได้เริ่มเฮ็ดนาแล้วเนาะเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกหนักหลายพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่พี เอฟ ซี มาเบิ่ง วิวธรรมชาติพี่น้องเนาะยามฝนตกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันเลยเนาะอันนี้ก็บรรยากาศตอนประมาณ สี่โมงเด้อพี่น้องเอ้ย ก็มืดฝนมาอีกแล้วเนาะคือฝนสิตกอีกแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> อืม น้ำท่วมมาเลยเนาะเมื่อคืนนี้ฝนตกหมดคืนพี่น้องเอ้ย ตกตั้งแต่ช่วง ทุ่มหนึ่งพุ่นแหละพี่น้องจนฮอด ฮอดเท่าใดวะ จนแจ้ง จนฮอดแปดโมงเช้าพี่น้องเมื่อคืนนี้ป๊าดโธ่ อย่างหนักเลยเนาะน้ำก็จนท่วมเลย ได้เฮ็ดนาเลยเนาะเพิ่น แต่พี่น้องบรรยากาศช่วงฝนตก อันนี้ก้าจะเป็นก้าที่เขาดำไว้เนาะแม่นบ่ ก้าที่เขาดำไว้พี่น้อง เวลาเขาจะไปดำ เขาจะตกก้าไว้ก่อนเนาะ อันนี้จะเป็น นาเขาเด้อพี่น้องแต่อาเพิ่นมาเฮ็ดนาเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดเอาพี่น้องปลูกข้าวเนาะขอเฮ็ด ถึงคิดถึงบรรยากาศ ตอนเป็นวัยเด็กเด้อพี่น้องบรรยากาศไว้เนาะ ตอน มาลกกาดำนาเนาะช่วงแต่ตอนยังน้อยพี่น้อง อ๋อพี่น้องลูกปลาพี่น้อง อ๋อลูกลูกปลาว่ะ ลูกปลาข่อเด้อพี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งสิซูมให้เบิ่งพี่น้องจะเป็นลูกปลาข่อเด้อพี่น้องปลาอย่างหลายเลยเนาะ พากันบืนไปใช่นี่ โอ้ตะพี่น้องโห ให้พ่อเพิ่นก้อยกินบ่เนาะ เออเมื่อเอาน่ะเนาะ เอาสวิงสอนเอาพี่น้องเอ้ยคือสิได้หลายอยู่ไปนี่ อืม หลายอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งสิเมื่อเอาสวิงก็เด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาใหม่เนาะ เบิ่งคือฝนสิมาอีกเด้อพี่น้องยามแลงเนาะ ล้างมือก่อน เดี๋ยวมาเอาสวิงก่อนพี่น้อง ตักเอาลูกปลาก่อน พี่น้องเดี๋ยวสิไป ตักเอาปลาก็ได้พี่น้องบัดนี้เนาะไปเอาอันนี้มาเรียบร้อยแล้ว แนวตักเบิ่ง บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่เด้อพี่น้อง ก็ได้อยู่แต่ยันได้บ่หลาย บ่มีไผมานำเด้อพี่น้องก็มีแต่ ถ่ายให้เบิ่งก่อนหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิ ได้หลายส่ำใดจั่งสิให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง หลายๆเด้อพี่น้องปลานี่ มันมาเป็นหมู่เลย เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิตักแล้ว ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องว่าสิได้เพราะเอามาน่ะเนาะ เอามาพอได้กินมาอ้นบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่ลูกปลาเนาะลูกปลาซ่อนแม่นบ่ปลาขอ
อืม
ลูกปลาขอเด้อพี่น้องเอ้ยก็จะมาให้อ้ายเพิ่นเลี้ยงเนาะ อ่ะเก็บออกเนาะตัวนี้เนาะ
ปล่อยใช้ไหน
ตาย เอาไหมเอาไปปล่อยเด้อ
ฮะ
ปล่อยวางใด
โอ่งหมดแล้ว
โอ่งใส่ไปไปเบิ่งไปวางใดแหน่ เพิ่นมีวางเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อเอามาให้อ้ายเพิ่นซะ
งานของแป๊บเนาะ
เพิ่นน่ะมีวางเลี้ยงเด้อพี่น้องอยู่ในทางในพี่ ในคอกเนาะ เพราะว่าเพิ่น ตะกี้จะเป็นโอ่งใหญ่เด้อพี่น้องโอ่งใหญ่เพิ่นเอามาเลี้ยง ใส่ มีอยู่บ่ปลาฮะ
มันจะจับก่อน
มีบ่ปลาใหญ่ จับเบิ่งดู สั่งเด่น
งมหมอเจ้าไปนะ
อันนี้ก็หลายเติบเด้อพี่น้องมีอยู่ประมาณสามสี่สิบตัวนี่
ตัวนี้จะได้อยู่ประมาณสามโลนะตัวนี้ ปลาดุก
ฮะ
ปลาดุก
จักโล
ได้อยู่สามโล
แม่นบ่
เอ้างมงมบ่เชื่อ
งมมาเบิ่งดูฮะ
เอาแล้วมาตักมึงสิตักกันเบิ่ง
สวิงบ่
มันสวิงมา ใหญ่นี่นะกูบ่ต้องแต่ว่า
ปลาดุกบ่
ลูกงาพันนะ
อืม
ประกอบ
จับมาเบิ่งดู ใส่
ประกอบ
มาพี่น้องเดี๋ยวสิปล่อยลงซะเนาะลูกปลา อ่ะตักออกมาเบิ่งดู
อืมพันนะ
เป็นเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เบิ่งบ่เลยเป็นแนวใด
ยังเบิ่ง
คือบ่ออกมากินวะมีตัวสำแขนนี่เพิ่นวะ
ตัวเดียวแหละ มันรอดตายแต่ซะ
ใส่เขาหลักเอาแล้วบ่
เจ้าไปแล้วบ่ โอ้บ่เห็นเลย อยู่หลุมพุ่นผมขึ้นมาได้
เห็นบ่
ข้างอยู่ไหนตัว
ได้อยู่บ่นี่
เอาลงเลยบ่ได้หรอกบอกมันบ่ทันมัน มันลากไป
ลักบ่
ลงเลย
เอาลงเลยเนาะ
ลงเลยนะกินอะไร
เอาลงไว้เลี้ยงนำกันเลยพี่น้องเลย เพิ่นเอาห้ำเกลือเนาะมันหู้อยู่แล้ว เลี้ยงเลยซะเนาะ ตะกี้ว่าสิเอามาอุกินเด้อพี่น้องเอ้ยยาแล้ว แล้วให้อ้ายเพิ่นเลี้ยงซะปล่อยน้ำได้ไหมเอาน้ำสิไหมน้ำอันนั้นไหลไหลน้ำเปื้อนเนาะ พี่น้องมาเบิ่งปลาประดับของบ่าวโตดมึงดูเป็นอะไรวะเอามาจากกาหน้าพุ่นแหละตั้งแต่โดนเลยเด้อพี่น้องเกือบเป็นปีแหละ เนี่ยหกเจ็ดเดือนเลยมั้ง อันนี้ห้ำเนาะ ปลีอยู่ใช่แหละ ส่วนมากมีแต่ปลาแบบหางดาบแต่พี่น้องอยู่ในหลุม เข็มมารูนเนาะ ไปซิเลอร์แหละ เบนขึ้นมาจากโตเลยวะ มือขึ้นมาเนาะ สร้างเด่นได้พี่น้องลอยเอาหำใส่ ปกติบ่ต้นให้หัวอาหารมัน ลีอยู่พื้นบ่ หางดาบ พี่น้อง ลูกค้ามาซื้อกระแลมเนาะหาหลอด หลอดละ สองบาทนี่มั้งสามบาทนี่มั้ง คลิปกับบ่มีสาระปานใด <laughs> พี่น้อง ทนเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยฝากติดตามแหน่ <coughs> แบบ ถ่ายอาลุงตุ้งนั่งให้เบิ่งเลยพี่น้องมื้อนี้ ต่างเด่นเพิ่นเนาะหาหลอดบ่ อ๋อ ผู้บ่าวมาซื้อกระแลมซอยพี่น้องเอ้ย
ไปดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกคน
อ๋อเพิ่นย้อมผมใหม่เนาะ มาใช้
มาแต่เบิ่งพระเจ้าอันป้าเต้นได้พ้นตกฝั่งหนึ่งนี่พี่น้อง
อ่า
แล้วเบิ่งป้าซิว
ได้ย้อมย้อมผมใหม่บ่
ย่อมแล้วว้าวเนาะ
ย้อมผมใหม่เลยเนาะ
ย่อมพ้นใหม่พี่น้องเลย
พาไปย้อมวานนี่แหละ
แม่นเลย
บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้อง <coughs> ได้นี่สิซื้อน้ำบ่ทางเด่น
ทางเด่นให้เอาน้ำมาเอา
รถน้ำมาบ่
น้ำก็ย่างได้ทำเม่นออกในน้ำฮะ
ซื้อน้ำไว้เด้อพี่น้องเอ้ย
คือน้ำเม่นเด้อเอาออกมาหลดหาหก
<coughs> เด้อพี่น้อง ลูกค้ามาก็ขายเอาเลยเนาะเพิ่นมา ตุก เจ็ดพัน หกพันพี่น้อง ขาตุกเขาเนาะเราบ่มีตุกเองเลย มันแพงหน่อยหนึ่ง <laughs> ได้กำไรพันกีบ สองบาทมั้งบาทหนึ่งบ่ สองบาทบาทหนึ่งนี่แหละบู้เงินเด้อพี่น้องค่าเงินมันขึ้น ลงขึ้นลงอยู่ เบิ่งฝนสิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องมาฮอดนี้บ่โตก็สิขอจบขอลา พี พี เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ได้ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามในเด้อช่องบ่โตเนาะพี่น้องเนาะ ได้ก็ สิขอตัวลาไปก่อนเนาะพบกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องลาได้ก็สิลาโคโตไปก่อนเนาะ <laughs> ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้อง ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี